กิติศักดิ์เสนาเมืองเฮ้ยเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลย อ๋อตัวนี้เป็นตัวไทยนะครับผมตึงเลยแหละ ตึงเลยแหละ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ นี่อยู่กับ JENG Legacy เช่นเคย เช่นเคยอะไรวะเนี่ย จับคู่นานมากเหลือเกินมาละ เฮ้ยเจอบาซ่าตึงๆครับเกมนี้ เอลกาซิโก้ โลโก้หรือเปล่า ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ฟิตด้วย เอาแบบนี้แหละ ทางนั้นก็ ชิวๆ ไม่ตึงมือพี่เลย อะไรวะเนี่ย มาแล้วเปิดสนามมา เฮ้ยใช้โค้ดเหมือนกันเลยวะ อะไรวะเนี่ย ก็ถ้าใครอยากได้ตัวนี้ก็ไปซื้อกันได้นะครับใน ร้านค้าในเฟซ ตัวฟรีดีเยอะแยะอะไรวะเนี่ย โอ้โห ยังไม่ได้ครับ ยังเจาะไม่ได้เดอะบรอยเมสซี่ หรืออะไรแล้วเอ้ย ผ่านยังไงวะ โค้งไป เต็มหัวเอ้ย โอ้โหโดนสวนว่ะ วินิซิอุส โอ้โหอย่างนี้ใส่สกอร์ที เอ้า ไม่เข้าได้ไงวะ ถือเป็นโชคดีของเราไป จ่ายให้ เสนาเมืองเมสซี่ยกโอ้ไม่ได้ครับ โบย ใจเย็นโอ้ โอ้โห เรียบร้อย ปิดไม่ทันนะครับเมื่อกี้ อะไรเนี่ยเล่นไม่ได้เลย เล่นไม่ออกเลย เอา จ่ายข้างในมา เมสซี่ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจให้เดบรอย เมสซี่ ยกสวยๆกิตศักดิ์ศรีหน้าเมือง ไม่ทันว่ะ ไม่ทันได้ไง ไม่ทันได้ไงไม่ทันได้ไง โอ้โห เมสซี่จะพลิกยิงเองครับ แต่ว่าไม่ต้องกรอบนะ ไม่ตรงกรอบเสียดายมาก ถ้าตรงเนี่ยน่าจะกิน เรียบ พลิก อุ้ยสวย ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ1 ประตูต่อ 1เอาดิ ใจเย็น ค่อยๆโอ้โหมันเอ้ย โอ้โห โอ้โห อือหือ โอ้โห เอ้ยบอลเอ้ย โอ้ เกือบไปนะครับ เกือบไปอะไรกิตศักดิ์ศรีเมืองทันปะ ไม่ทันนะครับผม ถ้าทันนะมีหนาวอ่ะ เอาอีก เฮ้ย โอ้ เซฟได้นะครับ ยังดีที่เซฟได้ แต่เซฟไม่ได้นี่ โดนดิรออะไรอ่ะ เปิดโค้งไปจังหวะนี้โอ้โห นึกว่าจะโดนแล้ว ยังไม่โดน เมสซี่ โอ้โห รู้สึกว่ากองหน้าเราเก็บบอลไม่ดีเลยนะครับผม เค เอ้ย โอ้โหบอลอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยกินสัก สวย โอ้โหไม่ได้แล้วครับ กะว่าจะโยนให้ซะหน่อยแต่โดนปิดทุกรอบเลยว่ะ ไม่ดีไม่ดี ไม่ดี ลูกนี้ยก ได้อยู่ คืนหลัง โอ้โหเบาไปว่ะ อย่าหม่งไกลเกิน จบครึ่งหลังไปแล้วครับใน1 ประตูต่อ 1 ประตูต่อหนู ประตูต่อ 1 สวย กดเลยกดเลย กดเลยมันเคยกด กระโดดมันละเกอ กระเดินมาละกด อะไร ไปครับ ยังอยู่ยังอยู่อะ ยังอยู่ ยังอยู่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  ตัดมึงข้อโอ้โห ได้ซัดครับแต่ว่า ยิงออกไป เป็นลูกเมื่อกี้เสียดายเหลือเกิน สวย สวย The Boy The Boy จ่ายเข้าอินิต้าให้เมสซี่เมสซี่ให้เสียน้ำเมืองเสียน้ำเมืองให้เมสซี่เมสซี่ไม่เอาครับเมสซี่เมสซี่บอกไม่เอาแล้ว อะไรวะเนี่ย บอลอยู่ไหน สวย นี่ไง จ่ายมา จ่าย จ่ายพลาดอีกแล้ว พลาดหลายช็อตเหลือเกินนี่ นี่ นี่ พลิก เคยเหลืออะไรเอ้า โอ้โห ยิงเบี้ยวเฉยเลยโอ้โหยอม ถือว่าใช้เท้าข้างไม่ถนัด ไม่แข็งแรงเฮ้ยมีลุ้นว่ะ บอลออก น่าจะเป็นบอลทุ่มทางเรานะครับเพราะว่า นั่นแหละ มันน่าจะอะไรก็ยกเข้ากลางโอ้โห เว้ย เว้ย เออเข้ากลางมาเข้ากลางใจเย็นๆยกไป โอ้โห ผิดทางว่ะเอ้ย ไปไปไปกินศักดิ์ศรีในเมือง ได้สุ่มเฮ้ย เอา เอาวะ เตะมั่วเตะซั่วแล้วจังหวะนี้ ไม่สนอะไรเลย คนไทย มาครับ โค้งๆไปครับเดอะ บรอยโอ้ แมสซี่ดีวะ โอ้ เสียบเลย สุดยอดจริง อะไรวะเนี่ยอยู่ไหน โอ้โห ดูเดือดมากครับ ดูเดือดมาก ดูเดือด เฮ้ย เดือดอะ บอลไปไหนแล้ว ออกไปสวย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สวย โอ้โห โดนชนก่อนถ้าไม่โดนชนนะมีลุ้น มีลุ้นแล้วเน็ตเป็นอะไรกระตุกกระตุกหืม หืม หืม หืมหืม หืม หืมอะไรวะ จ่ายข้ามไปก่อน จากข้างในเมสซี่ เสียเมืองจ่ายโอ้โหไม่ไหวว่ะไม่ไหวเลย อะไรเนี่ยจะเสมอกัน 1-1 ไม่ได้นะเว้ย ต้องมีแพ้มีชนะบอลอ่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ยกไปลูกนี้ถึงเปล่า ถึงแต่ ถึงแต่ว่าโดนแย่งไปก่อนนะครับ เสียดายจริงๆ เสียดายจริงๆ เสีย โอ้ทด1 นาทีทดทำไมจ๊ะ เอ้ย ก็จบไปที่ 1-1 นะครับเสมอกันไปแบ่งแต้มกิติศักดิ์เสนาเมืองยิงไป1ลูกก็ ตัวก็โหดอยู่นะ โหดเหมือนคนเล่นเลย อะไรวะ Let's go ไปดิ